สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ เอ๊ะหยังเนี่ย สวัสดีครับผู้จัดการเอ๊ะหยังเนี่ย
น้ำ
เลี้ยงน้ำหมดหรือจังไหน
เตรียมน้ำขาย เวลาซ้อม
น้ำขายให้พี่ตุ้ยเหรอ
หมอจากโมงหมู่บ้านเนี่ย
บ่าย 3
โอ้
พักแรม
สุดยอดนี่ให้แรงใจทีมงานนะพี่น้อง10 คนนี่ สร้างกับเสาโทรเลขสร้างกับเสาลักกิโล พี่น้องครับผู้ใดอยากนั่นนะพี่น้องสมัครมาได้เลยครับรับไม่อั้น ค่าแรงขั้นต่ำ700ถึง 800แมน800ครับบวกๆเลย
ค่าแรง 800
มาโหลดเอาใจมานะครับ ใจ ร่างกายกับจังว่ากัน
เอาใจไปก่อน
เอาใจมาก่อนมาอยู่สัก2 ชั่วโมงเกินก็ได้ <laughs> ให้แรงใจกันพี่น้องครับถ้าผู้ใดมานั่ง ยังมาเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีสามไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะช่องพ่อตุ้ย
ช่องพ่อตุ้ยลำเพลิน Official นะ
ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
น้อย
ค่ะ
เป็นอย่างมากมันคือ เดี๋ยว
ทำไม
มันต้องมีอะไรเปลี่ยนอะ
คนเราพ่อมันนับวันมันก็ต้องพัฒนา
น้ำหอม
อยู่กับเองมาตั้ง2
ขึ้น
ปีกว่าเกือบ3 ปีมันต้องมีอย่างเบิ้ง
อ่านว่าอะไร
จอยลงบ่นี่บ่แมน
บิลลี่
โมแมนน้ำหนักขึ้น
น้ำหอมจาก พ่อ ทีรัตเหรอ พ่อทีรัต
ดูดีๆมีอะไรบ้าง ถ้าคนอยู่ด้วยกันทุกวันก็จะเห็นก็จะรู้
งามขึ้นบ่วะ
น้ำหอมจาก
อันงามแต่มันงามอยู่แล้วว่าต้องไปสงสัยค่ะ แต่นี่มัน
อเมริกา
ดูดีๆพ่อดูดีๆ
เดี๋ยวเด้อโทษเด้อโทษเด้อ เออแสงได้แห้งงามบาดนี่ โอ้ยสีผม
ผมทำนานแล้วสีเดียวเฮ็ดตนแล้ว
เอาเหรอ โอ้ยพูดแล้ววังหน้าผากหน่อยลองต้องตัดผมเป็นบ่
อีหยัง อีหยัง ตัดอะไร เขาเรียกว่าผมอะไร
หน้าแมว
หน้าม้า
โอ้ย
แอแร
มีหน้าล่ะ
แทแรด
โอ้ตัดเมื่อไหร่เนี่ย
ตัดมือนี้ค่ะ
พี่น้องขนลุกไปเพิ่งเห็น
โอ้ยเดี๋ยว
<laughs> ปวดฉี่
เป็นอย่างคือคนลุกคน
โอ้ยพี่น้อง
คนจะสวยสวยน้ำใจใช่สัตว์
ใช่ใบหน้า
อะไรนะ
แอแรคนจะงาม
คนจะ งาม
ที่ใจ
งามอะไร
<laughs>
งามมาจา
แทแรด
สะออนผู้ออกงานไม่รู้เนาะ
มาอยากมาเต้นนี่ไง
ก็มาสิ
เขาโทรมาสมัครงานแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ยนี่พี่น้องครับ
เพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์งานจะเยอะไง
มันหน่อยเปลี่ยนโอ้ยพี่น้อง มาแล้ว
สวัสดีพ่อพงเทพครับ
สวัสดีค่ะพี่
ซ้อมทั้งปีโชว์2
นี่ครับพี่น้อง
วัน
เออนั่นแหละบ่เป็นหยังดอก
สโลแกน
เสียงชัดเจนไหมครับเสียงจวบจ้าบไหมครับพ่อ
ได้เบิดที่เก่าแหละ ประคองกันไว้ตัวเฮา
เสียงก็อยู่ข้างสังกะสีลงสังกะสีลงสี
ประคองกันนี่แหละ
<laughs> มัดกันไว้ตัว
คุณพ่อหนูขอไฟหน่อยนะ
เขาจัดอยู่เขากำลังติดให้อยู่นั่น
ขอสปอตไลท์ด้วยนะ
นั่นไงกำลังติดให้อยู่นั่น
น่ารัก
เขาจ้าไหนแล้วแหละ นี่พี่น้องครับโอ้ยคนหน่อยคนเปลี่ยนไป ตัดอยู่ไสร้านใดเนี่ย
โกสุมค่ะ
เกตสยองค่ะ
ป๊าดเป็นตาเอาใบประกาศให้เราแต่ว่าเราก็ตัดงามแต่ว่า
ไปสระผมมา บ่แม่น
แม่
ตัดเอาเอง เจ้าของร้านตัดบ่เป็นตัดเอาเอง
โอ้ยอย่าว่า
อีหลีค่ะ เล็มเอาเอง
เสียค่าตัดผมไปเครื่องราคาป่ะเนี่ย
อันนี้ อะไรวะ
ไม่ตัดอยู่นี่
ร้านอะไรวะ
พี่น้องสวยจริงอะไรจริง
โกสุมรักษาสัตว์
ทรมาน อะไรวะ
ทรมานเกษา
โมแมนโกสุมรักษาสัตว์
เออ ทรมานเกษา
บ่แม่นสัตว์โอ
อย่าว่าบอกคือน้องเฮ็ด้มัดหลายนี่
ย
รับตัดขน
บอก
ตัดขนหยอด
เรื่องแกงน้องนะนับหนึ่ง
หยอดยา เนี่ย
ขยี้เข้าไป
เสียงคือคนเหี่ยวใจสังกะสีนั่นละพ่อหนูถึงถามเนี่ยว่าเป็น
ฉันชอบ
โอ้ยพี่น้อง
เสียงแบบชัดเจนดีไหม
สอนสวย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 เอา นี่ฉันบอกแล้วฉันลูกสาวฉันเปลี่ยนฉันดูออกอะน้องไง
เสียงเปลี่ยน เสียงมัน
พวกม่วงบักแตง ได้เชื่อม Wi-Fi ไหมล่ะ
อืม
ดีไหมเพน
ฉันนึกว่าเชื่อมมาออกเลยไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi หรอก
ไม่ว่าเราเบาหยอกกันซื้อ
พี่น้องครับ วันนี้เอา sample กี่โมงวันนี้ถึงกี่โมงจะบอกเลยเตยล่าเลยเศร้าเลย หรือว่าดูตามสถานการณ์
ดูร่างกายหนู
รัน จะบล็อกเล็กน้อยเสร็จแล้วก็รอนักดนตรีขึ้นจัดของ
เต็ม steam นะบอกมาเนี่ย
ก็ไหลยาวจนจบ
เหมือนเราแสดงเลยใช่ไหมแสดงจริง
ใช่จนจบสคริปต์คอนเสิร์ตพอตรงไหนไม่ดีก็มาแก้เลย
บอหยอก บอหยอก
แมน
แก้จนถึงเช้าเลย
บอหยอกหรือว่าบอ
ทุกตรงเลยนะทุกตรงเลย
วันนั้นหนูก็เลิกเช้า 6 โมงเช้า
หยอกบ่ได้หยอกครับพ่อ โอ้ยพ่อหนูสับสน
มือนั่นต้องขอเลยเด้อเอาตรงๆเลยจัดให้มันนั่นเด้อ
หนูเหนื่อยมาก
สู่ปรับไปตัวเอาไม่ตัวเพราะว่าเขาซ้อมจะได้พืชนะนั่นบ่ล่ะนั่นก็ส่วนหนึ่งนะ
ทุกอย่าง แอนเดี๋ยววันนี้มันต้องดีกว่าเดิม
ใช่มันต้องดีสิ
ถ้าซ้อมแล้วไม่ดีขึ้นจะซ้อมทำไม
พูดตรงๆบอกตรงๆได้เลยคือตอนนี้คือแดนเซอร์เราไม่มืออาชีพ
จัดไป
พอเราบอกกันตรงหน้างานกับเกียรติในการอันนี้บอกออกสื่อเลยใช่
เนาะเข้าใจบ่เข้าใจนี่มัน
บอกออกสื่อไปเลยเพราะว่าวันนั้นหนูบอกเครียดยางลงเวทีหนู
ใช่
ก็บ่เป็นหยัง
ลงมาหนูก็ลงมาเบาอีก
ได้
มันต้องทำงาน
ธรรมดา
ใช่
ให้เป็นมืออาชีพ
ละลายกันละลายมือนี่ละลายพฤติกรรมกันวันนี้ละลายกันนะ
ถ้าเราบอกตรงนั้นปุ๊บก็คือต้องทำทันทีเพราะว่ามืออาชีพ
งาน ใช่
on stage บนเวทีคือเราอยากให้เรารู้คือหลังเวทีอะไรก็แล้วแต่เขาจะเจอเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่
เนาะแต่ขึ้นไปเทั้งหันเนี่ย
แต่บนเวทีเราต้อง on stage ไงพ่อเราต้องมีความเป็นมืออาชีพนั่นแหละ
ถูกต้องเลิศเลิศ เป็นกำลังใจนะคู่มัน
ขอบคุณครับ
กำลังใจให้ครับเข้าใจครับ คนติงมากเขาก็ต้องนั่นแก้ไข นี่ครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลย นี่ครับเป็นกำลังใจให้พี่ ขอบคุณพ่อพ่อแม่บ้านฮักน้องมะนะแล้วก็ น้องฮักแพงเด้อครับที่เลี้ยง น้ำเลี้ยง กับข้าวกับน้ำมานี่ครับนี่ครับ วันนี้จัดเต็มครับ แอดมินจาง สวัสดี FC ถามว่าคือเงียบแต่เป็นที่ไหนบอกนะ
ตรงนี้
ซ่องนะ
ตรงนี้
ดักแห้งมันวะทั้งวัน
อยู่เบื้องหลังหลายโพดเลยไม่ได้ไปอยู่เบื้องหน้า
เข้าใจเพราะว่า เมื่อนั้นกับเบิดมือเขาก็ไม่ได้กิน จะนอน3 ทุ่ม
น้ำก็ไม่ได้อาบ
โอ้ยแต่พี่น้อง ซ่องลุงพยายามมันอีกเดี๋ยวใจเย็นนะพี่น้องให้มันลงตัวก่อนจังว่ากัน
ลงตัวนี่
ให้มันลงตัวก่อน แม่นบ่ เอาจัดการบักหลาจัดการ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้มันที่ซ้อมกัน นี่ครับ ฮะ ผู้เดียวสามอย่างเลยเตี่ย นี่พี่น้องพร้อมแล้วป่ะเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เอา เป็นกำลังใจให้ครับ ทีมเบื้องหลังเขา คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ขาดอะไรต้องถามจอ <laughs> อันนี้ไฟใส่คือหลอดใหญ่ แต่เฮาทั้งหลังเฮาคือบ่ได้หลอดใหญ่นั่นนี่ เอามาใส่นี่ ฮะ ไฟหลอดมาใส่อะ เฮ้ย มือเฮาออกงานจริงมันคือบ่ใหญ่ มันคือบ่ใหญ่ส่ำนี่ เอามาใส่นี่ ไฟเนี่ย ขอแค่สองหลอดอะ ติดตั้งหลังอะ แค่นั้น เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานเฮาบ่ถิ่มบ่ปากันเบื้องหลัง กอดกันไว้เนาะ นี่ครับ นี่ครับ เอาพี่น้องครับ มื้อนี้เขาสิซ้อมฮอดไส โมงยามบ่าวตุ้ยก็สิเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ส่ำเกาะได้พี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง อย่าลืมให้กำลังใจพี่น้อง ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็ทีมวงสองเขาเป็นกำลังใจกันเลยครับ เจอกันแน่นอน อำเภอบ้านขว้าวครับ อุดร โอ้ บ่แม่น ชัยภูมิครับพี่น้อง วันที่ 12 พุ้นละ เจอ ก็อำเภอบ้านขว้าวตัว ชัยภูมิมันเนาะ เจอกันแน่นอนพี่น้องเนาะ ออกงาน มันต้องดีขึ้นกว่าเดิม 100% พี่น้อง ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละ บ่ต้องห่วงครับ อาจารย์เปิดเท่ากับ มาตั้งแต่เป็นเหมือนพี่น้องเนี่ย เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้อง ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ